สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมวันนี้ก็พามาชมบ่อ งานถมนะครับสามสิบแปดไร่สูงประมาณสองเมตร แล้วก็รถมาเพิ่มอีกนะครับเป็นห้าคันทั้งหมดนะครับสามสองศูนย์ ทีทูนะครับมา วันนี้นะครับเห็นแกบอก พวกคนขับบอกนะครับ วันนี้อยู่ในชั้นแรกอยู่นะครับยังไม่หมดนะครับยังวิ่งกัน ฝุ่นตลบเลยนะครับทางเข้าปากบ่อนะครับ แทบไม่เห็นทางเลยเมื่อกี้ขับเข้ามา แทบจะกลบด้วยฝุ่นเลยนะครับ โอ้ถ้าแบบนี้เนี่ยถ่ายกับโดรนสวยเลยนะครับในบ่อแบบนี้ งบยังไม่ถึงนะครับ ก็จะซื้อแบบของดีไปเลยนะครับโดรน ได้ถ่ายกันยาวๆ ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับดูเยอะๆหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามเพจใหม่ด้วยนะครับ Facebook ที่ผมขึ้นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ตอนนี้จะถึงร้อยแล้วนะครับ ยอดก็คือประมาณ หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวจะแจกเงินรางวัลนะครับของเพจเก่านะครับที่ได้ ค่าโฆษณานะครับ ก็จะเป็นผู้โชคดีสิบท่านนะครับอาจจะได้ไปนะครับ แล้วก็ผู้โชคดีท่านที่หนึ่งก็จะได้เสื้ออีกตัวหนึ่งครับแถมให้ ยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะเพจใหม่กดติดตามเยอะๆนะครับ จะได้แจกรางวัลนะครับ ตอนนี้รถทยอยเข้ามาแล้วนะครับ นี่ฟันหมดเลยนะครับโบเบนี่แต่ว่ายังเจาะเข้าอยู่นะครับ คนขับเขามีเทคนิคอยู่นะครับเออยังพอ เก่าได้อยู่นะครับ ไอตัวสานี่ สองหนึ่งห้าสี่นะบุงกีแหกแล้วนะครับ เลยต้องย้ายออกนะครับเอาคันสามหนึ่งห้าดีมาแทนนะครับ เมืองแม่ลานะครับรถเยอะนะครับแทนที่กันได้นะครับมีรถสำรองเยอะแยะนะครับเสียก็เอาคันอื่นมาแทนได้นะครับ มีสเปรย์ให้เยอะๆเลยรถครับ เครื่องจักรนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะงาน ไม่ติดขัดแน่นอนครับ รถเยอะ รถอยู่สแปร์ได้นะครับ ที่โรงพักรถยังมีรถสแปร์เยอะอยู่ครับ เป็นสองหกแล้ว ไม่ไหวนะครับร้อนๆต้องกินน้ำก่อน ก็รถไม่ทันได้ซ่อมเลยนะครับอ่าไอตัวอัดจระบีนะครับล้อนำ มันรูดแล้วนะครับ รอเปลี่ยนอย่างเดียว ว่าอยู่บ่อ ไม่ค่อยเดินเยอะนะครับอ่าเถ้าแก่บอกให้ใช้ไปก่อนนะครับ รถเก่าๆของแกก็มีเยอะนะครับรถแปลกๆนะครับที่เป็นตัวแร่นะครับ หาของหายากนะครับมีไว้ชมแต่ผมไม่ทันได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวเอาไว้แวะไป วันหลังครับเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ ดูใช้เวลากี่นาทีนะครับกับฟัน ใกล้จะหมดแล้วนะครับมาเจอของแข็งๆอย่างนี้ จะทำเวลาได้ดีขนาดไหนนะ ออกควันเลยนะครับ เค สาม วี แรงก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าแรงนะครับคันนี้ สามสิบห้า สามสิบแปดได้อยู่นะครับ ไปกลับก็มีหนึ่งชั่วโมงครับแต่ละคันรถ วิ่งไกลด้วยนะครับเกือบ สามสิบโลไปกลับก็ขวิด ขับเร็วไม่ได้นะประมาณ ต้องสิบสิบสิบนะครับ สามหนึ่งห้าดีก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเทียบเท่ากับตัวใหญ่เลยนะครับสองร้อยเลย ใช้ช่วงล่างที่ใหญ่เท่ากับตัวสองร้อย โอเคเดี๋ยวผม ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อยู่ประมาณเรทสิบนาทีนะครับ เต็ม